ที่นี่คือทะเล แห่งใหม่ ทะเลจัตุรัสแห่งใหม่ เรามาลองก่อนเพื่อน เขาลองกันไปหมดแล้ว
สวัสดีค่ะเพื่อนเกษตรที่น่ารักทุกคนคะมีเพื่อนหลายท่านเนาะคอมเมนต์ถามแม่ก้อยมาเยอะนะคะแม่ก้อยเป็นยังไงคะที่ชัยภูมิที่แม่ก้อยอยู่น้ำท่วมลดลงหรือยังเป็นยังไงนะคะแม่ก้อยก็เลยจะมาอัปเดตนะคะ ว่าสถานการณ์น้ำท่วมที่ชัยภูมิเป็นยังไง วันนี้นะคะที่แม่ก้อยรายงานให้เพื่อนดูนะที่ทำเป็นคลิปนะคะ คือ5วันแล้วหลังจากที่น้ำท่วมนะคะ ไปดูด้วยกันเลยนะคะแม่ก้อยจะออกไปดูที่นาของตัวเองด้วยนะ ไปดูด้วยกันเลยค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆวันนี้แม่ก้อยออกมาข้างนอกแล้วนะมาดู น้ำลด ไปพอประมาณแค่ประมาณ น่าจะสักเมตรกว่าๆนะคะในที่นาเราอ่ะ โอ้เพื่อนๆดูดีเศษหญ้าเศษอะไรเต็มไปหมดเลย โอ้โห เห็นอยู่ค่ะ ขอบเขือบยังไม่เห็นนะคะ โอ้ นู่นไกลๆจากห้องน้ำ อาทิตย์หนึ่งแล้วนะคะ เพื่อนๆน้ำมาจากห้วยเลยนะคะพอดีขอบห้วยเขาขาดอ่ะ โอ้โห นี่ขนาดอาทิตย์หนึ่งแล้ว โอ้ ถนนแห้งเป็นบางจุดนะคะนี่ย้ายมาดูอีกฝั่งหนึ่ง โอ้ น้ำไหลแรงมากเดี๋ยวซูมให้เพื่อนดูใกล้ๆ โอ้ อีกฝั่งหนึ่งโอ้ คือน้ำมาตลอดนะคะเพื่อนๆอ่ะ โอ้สุดแบบสุดลูกหูลูกตา โอ้เยอะมากโอ้ โหน้ำมาตลอดเลยอ่ะ โอ้ นี่ค่ะเพื่อนๆโอ้อีกฝั่งหนึ่งนะ แต่ก็ลดลงมาเยอะอยู่ค่ะเพื่อนๆ โอ้ ดู ที่นี่อำเภอจัตุรัสจ้า โอ้
บินโดรนดู
นี่ค่ะเพื่อนๆเนี่ยตรงนี้ยังตก <laughs> น้ำยังตกท้องช้างตรงนี้อยู่นะ
นี่แหละท่วมสูงสุด
ท่วมสูงสุด
ก็ ท่วมสูงสุดปกติแต่ละปีก็คือเข้านี่
เป็นน้ำมาจากเขื่อนลำคันฉูนะคะเพื่อนๆโอ้โห โอ้นี่ขนาดโอ้นี่มีเขตกั้นเนาะโอ้ โหนี่ฝั่งนู้นฝั่งนู้น โอ้ โหต้นไม้น่ะดันมาจนถึงติดขอบถนนอย่างนี้เลย นี่5 วันแล้วนะคะเพื่อนๆนี่ขนาดแม่ก้อยว่าในหมู่บ้านลดลงไปแล้วนะนู่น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 โอ้ โห โอ้โหมอเตอร์ไซค์ยังต้องค่อยๆไปเลย โอ้โหเสียงน้ำเสียงน้ำ ค่อยไปค่อยไปนี่5 วันแล้วนะคะเพื่อนๆโอ้ โห โอ้ขนลุกเลย ไปนั่นไหนค่อยๆดู ฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้ โอ้โหโค้งยาวค่ะ
ตรงย่าไหม
โอ้นี่ทางรถไฟทางรถไฟ
กระท่อมย่าไหม ยังอยู่
ยังอยู่ยังอยู่ โอ้ ค่อยๆไปกันอยู่ค่ะเพื่อนๆ ที่นี่อำเภอจัตุรัสจังหวัดชัยภูมิแต่ตำบลที่แม่ก้อยอยู่นี้เขาเรียกว่าเป็นตำบลกุดน้ำใสนะคะ โอ้โห เยอะจริงค่ะเพื่อนๆโอ้นี่ยังไม่นับถึงวันที่แบบมาแรงๆนะคือปิดถนนเลยอะน้ำท่วมสะพานเลยอะ โอ้โห โอ้ โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้น้ำเยอะน้ำเยอะน้ำเยอะ อ๋อ โอ้ เริ่มแห้งแล้วค่ะตรงนี้เริ่มแอ่นแห้งแล้ว โอ้ขนาดแห้งนะคะเนี่ยน้ำตีชิดขอบถนนอย่างนี้เลย
เราไปทางนู้นได้ไหมเนี่ย
ไปทางนู้นได้ไหมเนาะ
ไม่ได้เลยใช่ไหมอ้าวทำไมเข้ามาได้หรือมาจากบ้านวังเสมา
อ๋อ เอามาจากไหนหรือเราต้องกลับหรือเปล่า
ก็ต้องกลับ
เราต้องกลับแล้วเนี่ยเพื่อนๆเพราะว่าด้านหน้าถนนขาดนะพ่อกุ้งว่า มาดูที่น้ำแม่ก้อยด้วยนะคะเพื่อนๆว่าลงขนาดไหนแล้วอ่ะโอ้โหนี่ขนาดลงนะแบบดูเศษหญ้าเศษอะไรที่เข้ามากับน้ำ โอ้
รับมิวมา
That's me
รับมิวของนั่นแน่นอน
โอ้ ต้องกลับอะค่ะเพื่อนๆสันนิษฐานว่าพอถนนอีกฝั่งนึงอะขาดแน่นอนเลยอะ
ธินกรป่ะ
ใช่ไหมใช่ไหมเอ่ย
มันยกมือไหว้เลย
ใช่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 อู้นะเพื่อนๆอีกฝั่งนึงอีกฝั่งนึงโอ้โห
อยากลงไปเล่นก็เล่นไม่ได้
น้ำท่วมเยอะมากนู่นไกลๆค่ะทุกคน
เนี่ยปกติถ้ามันท่วมคือท่วมแค่นี้
นี่นะอ๋อเดี๋ยว
ถ้านี้คือสูงสุด
ตามหลักทุกปีจะประมาณแค่นี้ถ้าหลงมานะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ ถ้าว่าสูงสุดคือแค่นี้
สูงสุดอ๋อค่ะ
ถ้าสูงสุดเมื่อก่อนน่ะ
ถ้าสูงสุดในรอบคือ10
ในรอบ5 ปีรอบ10 ปีอะไรคือแค่นี้แหละ
ในรอบ ใช่ค่ะ
แต่บางปีมันไม่มีมันไม่ท่วมทาง
แต่บางปีไม่มีนะคะเพื่อนๆ
แล้วที่ว่ามาที่นี่ก็คือมาในรอบ 100 ปีเลยแหละ
โอ้โห นี่คือในรอบ100 ปีนะคะทุกคน โอ้ เยอะจริงอู้นู่นแต่ศาลาน้อยยังอยู่นุ่นรถขุดใกล้ๆนุ่นจะช่วยระบายน้ำ นู่นทางรถไฟดำนะคะ โอ้เห็นไหมเอ่ยน้องก้อยปรับซูมนะ โอเค
รถเตี้ยก็ไปยาก
รถนี่ก็จะยากหน่อยนะคะโอเค
รถเก่งไม่ได้ยาก นี่ขนาดลงเยอะเยอะมากแล้วนะ อันนี้คือสูงสุด ของบางช่วงบางปี
ใช่ แล้วก็ปรับเลนอีกนะคะ โอ้ น้องแอนมาส่งอาหารเขามาได้ โอ้แบบแรงนะ ทุกคนเห็นไหมเนี่ยแรงนะ
เดี๋ยวดิ ถ้า1 เมตรที่ว่าท่วมถนน1 เมตรอ่ะ
โอ้แรงนะ
มันจะแรงขนาดไหนเอารถไปนะที่ว่ารถไป
นี่ มอเตอร์ไซค์ก็ไม่แนะนำนะถ้าคุณขี่มอเตอร์ไซค์ไม่แข็งอะนะไม่แนะนำนะมอเตอร์ไซค์ที่ขี่ไม่แข็งไม่แนะนำให้มาเหมือนกันนะเนี่ย
ที่เขาเอารถไปนะ ที่เขา ทับรถไปด้วยนะ เนี่ยไปที่นาเราก็อย่างนี้แหละ
เราที่นาเรา
อันนี้คือท่วมสูงสุดนะ
โอ้มาดูนี่
ท่วมสูงสุดจะเท่านี้ ซึ่งเขาจะไม่ท่วมนาเราถ้าเรา ที่ว่าตรงที่ว่าเราตรงนั้นที่เนิน
นี่ใกล้ถึงที่นาแม่ก้อยแล้วก็วนมาแล้วก็วนกลับเนี่ยตรงต้นตาลอู้ไม่เหลือค่ะเพื่อนๆคาดว่าน้องก็จะไม่ได้กินข้าวหลายคนเลยล่ะเพื่อนๆเนาะ ไม่เป็นไรนะคะเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะนู่นๆเห็นไหมห้องน้ำเราน่ะ
ห้องน้ำ
เนาะ
กงมานี่ต้องมีอะไรมาขั้นแน่ๆเลย
เดี๋ยว มันก็ต้องซูมให้เพื่อนๆอีกโอเคโอเค นี่ตายเรียวๆเลยนี่สแลมเราก็ยังอยู่ต้นไม้ต้นเล็กๆก็น้องจะไปหมดแล้วค่ะอยู่แต่ไม้ยืนต้นนะคะเพื่อนๆเนี่ยเห็นไหม น่ะหญ้าเยอะล้มระเนระนาดไปหมดเลย นะคะเพื่อนๆโอ้ น้ำเยอะมาก ผักบุ้งผักบุ้งนะคะ นี่ จะปรับอีกเลนหนึ่งค่ะ เก็บภาพบรรยากาศนะคะก็จะในรอบกี่ปีคะพ่อกุ้ง ในรอบกี่ปีไม่เคยมีอ่ะ
ไม่เคยมี
เราต้องพูดอย่างนี้เพราะว่า ชัยภูมินี่ถือว่านะ แรงๆเหมือนกันนะเพื่อนๆนะที่ไหนตกนะแต่ที่ชัยภูมิไม่ตกนะแต่ปีนี้คือท่วมท้น นี่น้ำแม่ก้อยค่ะทุกคน ดู
แต่ดีหน่อยปลาก็จะเยอะ
ใช่ <laughs> แต่มี FC หลายคนนะบอกแม่ก้อยมีความโชคดีอยู่นะเดี๋ยวมีปลามานะเนี่ย มี FC บอกอยู่นี่ค่ะเพื่อนๆเพราะว่า
ถ้าเข้าไปนี้ก็อยู่ในที่เราหมดเลย
เราขุดไว้เป็นล็อกๆกันเนาะเหมือนที่เพื่อนๆเห็นในคลิปอะเนาะ
ขุดไว้หลาย
แม่ก้อยดูไปแม่ก้อยก็จับหัวใจไว้ <laughs> เพราะว่าที่นาเราเนาะเห็นน้ำท่วมอย่างนี้เราก็ขนลุกนิดๆเหมือนกันเนาะแต่ไม่เป็นไรเพื่อนๆเป็นธรรมชาติเนาะ
ไอ
ค่อยๆทำไปเนาะ เพื่อนๆอยู่ที่ไหนอยู่อำเภออะไรจังหวัดอะไรท่วมหรือไม่ท่วมคอมเมนต์ใต้คลิปได้นะคะเพื่อนๆแม่ก้อยก็ออกมาเนาะ มาเก็บบรรยากาศให้เพื่อนๆดู ที่บ้านแม่ก้อยไม่เป็นอะไรนะคะเพื่อนๆหลายท่านถามนะที่บ้านแม่ก้อยยกสูงนะคะเนื่องจากแม่ก้อยมีประสบการณ์นะ <laughs> เรามีประสบการณ์เรื่องน้ำท่วมเนาะเราก็เลยยกหลังนั้นอะสูงแต่รอบๆบ้านอะก็คือท่วมหมดแหละแต่บ้านเราอะสูง แต่ปัญหาเราก็ที่นานี่แหละ <laughs> นี่เพื่อนๆเห็นแห้งๆนี่ ยุบลงไปเติมแล้วนะคะในด้านนี้แสดงว่าสูงเนาะเนี่ยน้ำมายังไงทำไมน้ำมาในน้ำแม่ก้อยทำไมยังไม่ยุบเลยนะเพื่อนๆเหมือนเขาเรียกว่าฝายขอบตรงเนี้ย
ไม่ใช่ขอบห้วยลำกันจู
ขอบห้วย มันขาดอะค่ะน้ำก็เลยเนี่ยเพื่อนๆน้ำก็เลยดันเข้าไปเนี่ยซูมให้เพื่อนๆดูใกล้ๆนะ
มันขาด
นะ <laughs> ซูมผิดอ่ะนี่น้ำก็เลยดันเข้าไปเนี่ยดันเข้าไปในนาเราตลอดเลยเนี่ย
ข้างบนนั้นเป็นห้วย
ข้างบนเนี่ยเห็นไหมขอบเนี่ยตามน่ะตามน้ำลงมาตามนะคะเนี่ยเพื่อนๆไหนไหน นั่นนะโอ้โห
มันขาดถ้าไม่ขาดก็ไม่ท่วม
ถ้าไม่ขาดน่าจะค่อยลดลงกว่านี้อ่ะ
แต่จริงๆเขาท่วมมันท่วมสูงอยู่แล้วยังไงก็ล้นอยู่แล้ว แต่ถ้าปกติเขาจะอยู่ในห้วยอย่างเงี้ยแล้ว ถ้าท่วมสูงคือขาดแบบนี้เนี่ยมันเป็นข้างหน้าเนี่ย
ข้างหน้านี่ข้างหน้าเนี่ยข้างหน้าเป็นห้วย
ข้างหน้าเป็นห้วยลำคันฉู
นี่เป็นสะพานอย่างเงี้ยที่เมื่อ5วันที่แล้วเรามาไม่ได้นะเรามาไม่ได้แล้วเนี่ย
ตอนนั้นท่วมสะพานไปเลย
นี่ขนาด ลดลงเนี่ยก็ยังตีชิดใต้ท้องสะพานอย่างนี้เลยอ่ะ โอ้ วัดค่ะวัด แห้งแห้งอยู่ตรงนี้ก็แห้ง
ตอนท่วมหนักเนี่ยมันท่วมไปถึงอบตนู่น
โอ
ตรงเนี้ย้ ก็วิ่งไม่ได้
ตรงนี้ก็ยังวิ่งไม่ได้นะคะท่วมมาถึงหน้าวัดอย่างนี้เลยค่ะ แถวบ้านแม่ก้อยจะมีอยู่2วัดวัดป่ากับ วัด
เนี่ย
ใหญ่
ท่วมสูงสุดมาท่วมมาถึงตรงนี้
ถึงตรงไหนคะ
ลวดถนนตรงนี้แหละ
ตรงนี้เลยตรงธงแถวนี้เลย
มาทอดแหตรงนี้บนถนนตรงนี้เลย
<laughs> ค่ะ
สูงเป็นหัวเข่าเป็นเอวอ่ะ
โอ้
ก็ถือว่าในรอบ100 ปี
ในรอบ100 ปีเลย แม่ก้อยขอขอบพระคุณนะคะเพื่อนๆทุกๆคนมากนะคะที่คอมเมนต์ถามแม่ก้อยมาเนาะแม่ก้อยก็เก็บบรรยากาศวันนี้ให้เพื่อนๆดูนะคะขอขอบคุณทุกคนทุกท่านนะคะคอมเมนต์ถามมาให้กำลังใจแม่ก้อยมากๆไม่ว่าจะเป็นใน YouTube หรือใน Facebook นะคะสถานการณ์ก็ดีขึ้นมากๆค่ะที่เหลือก็มีแต่แม่ก้อยกับครอบครัวเนาะเดี๋ยวเราก็ลุยทำสวนกันต่อค่ะ เรายังมีหัวใจดวงเดิมค่ะ ถึงจะท่วมอะไรไปแล้วก็ปลูกใหม่เนาะเพื่อนๆเนาะบ๊ายบายไปก่อนนะคะทุกคนขอขอบคุณมากๆนะคะคอมเมนต์ให้กำลังใจมา กับไปก้อยเยอะๆมากเลยค่ะบ๊ายบายไปก่อนนะคะทุกคนน้องกิว พี่ไก่ พี่โกกีขอบคุณมากค่ะทุกคน